ในเวลาที่เราขับรถโดยปกติเนี่ยเราจะใช้เกียร์ D อยู่แล้ว โดยปกติเราก็จะขึ้นไป มันก็จะสลับเกียร์ของมันไปตามที่มันจะทำงานได้ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถขึ้นในทางลาดชันได้เกียร์ D ขึ้นได้ เราก็ใช้เกียร์ D นั่นแหละครับขึ้นไป ในเวลาที่เราขึ้นนั้น นะระวังว่าเราไม่ควรจะขึ้นเร็วเราไม่ควรจะขับเร็วในเวลาขึ้นเขา เพราะมันจะมีปัญหาเวลาลงเขา เพราะว่าความเร็วมันจะยังคงมีอยู่ ถ้าเกิดว่าทางชันมากๆ เราขึ้น D ไม่ได้ก็ให้เราปรับรถมานะฮะ2ขึ้นได้ไหมถ้า2ขึ้นไม่ได้ชันมากให้เราปรับลงมา L นะครับมิฉะนั้นแล้วนะนอกจากว่ามันจะขึ้นไม่ไหวแล้ว แล้วเราไม่ได้สลับเกียร์มันจะสู้ความลาดชันไม่ได้รถเราจะไหลลง นะฮะก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ ส่วนในเวลาที่เราลงเขา นะในเวลาที่เราลงเขา แนะนำว่า ไม่ควรจะใช้เบรก นะเพราะไม่งั้นเบรกจะไหม้นะครับ ก็จะเกิดความเสียหายไปต่อไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างอันตราย ในเวลาที่ลงเขาก็สังเกตอีกเหมือนกัน ถ้าเรากลับเกียร์ D แล้วความเร็วของรถมากเกินไป ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการควบคุมรถด้วย ในลักษณะของการควบคุมทิศทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเร็วไปก็ให้เราลดเกียร์ลงมาทำเหมือนกันครับกับการขึ้นเขานะโดยที่การเราเป็นการชะลอรถโดยการใช้เกียร์ช่วยนะครับ นะแนะนำว่าไม่ควรจะเหยียบเบรกแช่ไว้ เพราะมันจะทำให้เบรกร้อนแล้วก็อันตรายครับ